พลังวิทย์ คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช
ตอนเครื่องทำน้ำร้อนจากเครื่องปรับอากาศ PAC Frenergy
อากาศอย่างบ้านเรานี้หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องปรับอากาศยากนะครับ แต่การใช้งานเครื่องปรับอากาศมากเกินไป นอกจากจะสิ้นเปลืองพลังงานแล้ว ยังมีส่วนทำให้โลกร้อนขึ้นด้วย
แต่ด้วยความสามารถของผู้ประกอบการไทยที่ได้รับการสนับสนุนจาก สวทช ทำให้เรามีเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ศูนย์บริการปรึกษาการออกแบบและวิศวกรรม สวทช ได้ให้การสนับสนุนบริษัท Advanced Exchange Technology จำกัด ในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำร้อนจากเครื่องปรับอากาศ PAC Frenergy ที่ใช้เทคโนโลยีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับสารทำความเย็นในระบบปรับอากาศ เพียงแค่ใช้งานเครื่องปรับอากาศตามปกติ ก็ทำให้ได้น้ำร้อนไว้ใช้งานในอาคารหรือบ้านพักอาศัย โดยไม่สิ้นเปลืองพลังงานเหมือนเครื่องทำน้ำร้อนทั่วไปที่ใช้ไฟฟ้า นอกจากนี้บริษัทยังได้รับการสนับสนุนจากศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ สวทช ในด้านการดำเนินธุรกิจเทคโนโลยี รวมถึงการส่งเสริมด้านการตลาดในรูปแบบต่างๆ นวัตกรรมดีๆแบบนี้จึงได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมาแล้วมากมายทั้งในและต่างประเทศ สนับสนุนการสร้างธุรกิจเทคโนโลยี โดยศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ สวทช
พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน